ไง มีคนเคยบอกผมว่าในอินเทอร์เน็ตมีการตั้งคำถามดีๆมากมายเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และก็การมีลูก เอาล่ะ เรามาดูคำถามกัน เด็กสามารถตั้งครรภ์ได้ไหม ถ้าเรามีเซ็กระหว่างตั้งท้อง เออคำถาม เฮ้ย หายใจเข้า หายใจออก เฮ้ย หายใจเข้า หายใจออก เฮ้ย นี่จะเป็นกลุ่มคนที่ลืมหายใจแล้วจะขาดออกซิเจนตาย ผมจะไม่สนใจแล้วก็จะปล่อยให้ธรรมชาติลงโทษพวกแม่งซะ ฉันจะแน่ใจได้ยังไงว่าเป็นแม่แท้ๆของเด็ก เอ้ยคำถามนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะบางคนอาจจะไม่รู้จริงๆก็ได้งั้นผมขออ่านต่อแล้วกัน ฉันเพิ่งจะมีลูกแล้วเด็กก็หน้าเหมือนผู้ชายที่ฉันมีลูกด้วยเลย แต่เด็กหน้าตาไม่เหมือนฉันเลย แม้แต่นิดเดียว ฉันกลัวว่าเขาจะไปมีชู้กับผู้หญิงคนอื่น ผู้หญิงคนอื่นอย่างนั้นเหรอ แต่ฉันก็ตั้งท้องลูกให้กับพวกเขาเหี้ยอะไรวะเนี่ย เด็กคนนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นกับฉัน ชีวิตของฉัน ฉันไม่แม้แต่จะคิดว่าฉันจะคืนเด็กให้กับแม่แท้ๆของเธอ เดี๋ยวนะ ฉันควรจะทำไงดี แต่มึงก็คือแม่ของเด็กที่คลอดเด็กออกมาไม่ใช่หรือไงวะ พระเจ้า วันหนึ่งเป็นวันที่หนาวมากๆ ผมจะเอามือเข้าไปอุ่นในไมโครเวฟแบบนี้เพื่อให้มันอุ่น ผมก็คิดได้ว่า เอ้ย ผมเป็นคนที่โง่ที่สุดในโลกแล้ว แต่ผมมีความรู้สึกว่าผมต้องกลับมาขอโทษตัวเอง เพราะตอนนี้เราได้คนที่โง่ที่สุดแล้วล่ะครับ ฉันไม่รู้ว่าลูกสาวของฉันเป็นลูกของฉันหรือเปล่า ถ้าคนถามเป็นผู้ชายก็ยังพอเข้าใจได้ โอเคงั้นอ่านต่อแล้วกัน ฉันไม่ชัวร์ว่าลูกสาวฉันเป็นลูกของฉัน ถึงฉันจะคลอดเขาออกมา ฉันไม่ชัวร์ว่าแฟนของฉันจะมีลูกกับหญิงอื่นและฉันท้องกับพวกเขา อะไรวะน่ะ ฉันไม่ชัวร์ว่าแฟนของฉันจะมีลูกกับหญิงอื่นและฉันท้องกับพวกเขา มันคืออะไรวะเนี่ย โอ้โหใครก็ได้ช่วยกูที โอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้า พระเจ้าไม่ช่วยกล้วยทอดทำไมไม่มาช่วยกูเลยอ่ะ พี่น้องทุกคนครับ ผมคิดว่าสมองของผมเพิ่งจะฆ่าตัวตายไปเมื่อกี้นี้ ผมเพิ่งจะรู้สึกว่าเลือดมันไหลออกมา โอ้โหพระเจ้า ผมอยู่บนโลกร่วมกับคนพวกนี้ได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหใครก็ได้ช่วยฆ่ากูที ถ้ามีผู้หญิงท้องแล้วหาว่าผมเป็นพ่อ แล้วเธอไม่ใช่แม่ของเด็กล่ะ ฮะ อะไรวะ ผมนอนกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วตอนนี้เธอก็กำลังท้องอยู่ แล้วมีผู้ชายสองคนที่จะมีโอกาสเป็นพ่อ เพราะผมคิดว่าคงจะไม่ใช่ลูกของพวกเรา แล้วถ้าเธอไม่ใช่แม่ของเด็กตั้งแต่แรกเริ่มล่ะ แต่เธอก็เป็นคนตั้งท้องเด็กนี่หว่า เป็นไปได้ไหมที่จะเป็นลูกของคนอื่น เฮ้ย กูละเครียดเลย ผมว่ามันควรเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ถ้าเกิดคนพวกนี้มีลูก ผมบอกเลย แล้วถ้าหากพวกเขาไปทำคนอื่นท้อง บทลงโทษของพวกเขาคือกลับไปเรียนหนังสืออีก 20 ปี กูละเครียด เอ้ย ทำไมท่านต้องส่งตัวไอ้พวกนี้มาอยู่ร่วมโลกด้วยกันวะ ผมนี่อยากจะทำข้อเสนอกับท่านจริง ๆ เลย เฮ้ย ถ้าเกิดท่านส่งตัวมาร์ตินลูเทอร์กับพวกเรา แล้วเราก็จะขอมอบตัวสี่คนนี้ให้กับท่าน เป็นข้อเสนอที่ดีจริงๆใช่ไหมครับ ท่านได้ถึงสี่แต่เสียแค่หนึ่ง แค่ท่านคืนมาร์ตินลูเทอร์ให้กับเรา และเราจะยกสี่คนนี้ให้ เอาละวันนี้ผมก็ได้อินเทอร์เน็ตมามากพอแล้ว ผมคงต้องไปชำระล้างเรื่องโง่ๆในตัวผมก่อนด้วยน้ำมนต์ของหลวงปู่เข็มแล้วล่ะ เอ้ย เรื่องโง่ๆจะได้ออกไปจากตัวกู